2ปี6เดือน
ใช่ครับ
โหลูกของลุงเพชรนะคะตัวนี้เป็นเพศเมียนะคะอันนี้โหเนื้อได้เนื้อของเขา
ครับตัวนี้เขาจะลึก
เราชมแม่พันธุ์เผือกไปแล้วนะคะเรามาชมอีกหนึ่งสายพันธุ์
ครับ
ซึ่งเป็นแม่พันธุ์ดำอันนี้คือเป็นทายาทของลุงเพชรเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับตัวนี้เป็นทายาทของลุงเพชรเหมือนกันครับ
โอ้โห เป็นเพศเมียด้วยนะคะถือว่าเป็นแม่บล็อกทางฟาร์มเราอีกหนึ่งตัว
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ตัวนี้นี่เขาอายุเท่าไหร่คะน้องแดงตัวนี้
ตัวนี้2 ปี 6 เดือนครับ
โอ้เขาก็พร้อมที่จะผสมพันธุ์ได้แล้วสิคะเนี่ยใกล้ละ
ครับกายตอนนี้ท้องแล้วครับ
ฮะ
เจ้าโฮกแอบทับไปแล้วครับตอนนี้
อ๋อเสร็จโฮกไปแล้วนะคะโอ้โห
ใช่ครับเพราะว่าปล่อยฝูงไว้ด้วยกันครับ
โอ้ตอนนี้เขาท้องอยู่ท้องโฮก
ใช่ครับผมท้องเจ้าโฮกอยู่ครับ
โหอย่างนี้เราก็ลุ้นเหมือนกัน
ใช่ครับตัวนี้ในท้องเป็นตัวเมียครับอัลตราซาวด์ดูแล้วครับ
อ๋อซาวแล้วด้วย
ใช่ครับ
ปาดปาดปาดอันนี้คือเป็นลูกของลุงเพชรนี่
ใช่ครับ
กะ แม่อะไรคะ
ตัวนี้เป็นแม่ลอยครับควาย ตะพงทับทันนะครับตัวนี้ควายแม่เขาเป็นเหล่าไทยครับ
อ๋อนี่คือเท่ากับว่าเป็นเหล่าอุทัยเหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วเราไปเจอเขาเจอ
ตัวนี
แม่อันชื่ออะไรนะ
้ ตัวนี้ชื่อขวัญครับ
แล้วเราไปเจอแม่ขวัญนี่ยังไงอะคะน้องแดง
พี่หนึ่งรู้จักกับเจ้าของครับตอนนั้นออกมาได้ ก็ออกปุ๊บพี่หนึ่งก็ขอเลยครับ
ขอแบ่งมาที่ไว้ที่ฟาร์มเราเลย
ตอนนี้ ใช่ ใช่ครับ ตอนนี้มาตั้งแต่เล็กแล้วครับ
ค่ะโหแสดงว่ามาตั้งแต่1 ปี
ใช่ครับตัวนี้
ยังรู้ว่าเลิกนมก็มาเลย
ใช่ครับเลือกนมก็มาเลยครับตัวนี้
โอ้ตอนนี้เขา2 ปี 6 เดือน
ใช่ครับ
โหลูกของลุงเพชรนะคะตัวนี้เป็นเพศเมียนะคะอันนี้โหเนื้อได้เนื้อของเขา
ครับตัวนี้เขาจะลึก เนื้อ
ได้เนื้อได้
อันนี้หน้าเขาจะเหมือนออกคล้ายๆตัวผู้ครับ
นี่ ใช่
หน้าเขาใหญ่
หน้าเขาใหญ่หน้าเขาใหญ่สรีระแต่ความหนาของเขาได้เลยนะคะนี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
และที่สำคัญเป็นเพศเมียด้วยอ่ะ
ครับ ตัวนี้
โหแสดงว่า
หน้าเขาจะเหมือนตัวผู้ครับ
เขาก็อย่างนี้เขาก็เท่ากับว่ามีการสามารถที่จะเจริญเติบโตได้อีก
ได้อีกครับ
เพราะว่าเพิ่ง2 ปี 6 เดือนเองตัวนี้
ใช่ครับ
โห2 ปี 6 เดือนนี้เขาก็สูงร้อยประมาณ40กว่าแล้วมั้งเนี่ย40 บวก
ครับ 40 กว่าครับ
ดูรังนมของเขานะเมื่อกี้แอบชะโงกหน้าดูรังนมของเขาโหใหญ่เหมือนกันแข้งขาใหญ่
เริ่มจะตั้งเต้าแล้วครับ
ท้องกี่เดือนแล้วคะเนี่ย
นี่ประมาณ5 เดือนแล้วครับ
5 เดือนก็ประมาณปลายปีนี้ก็จะคลอดมาเหมือนกัน
ใช่ครับ
โหเจ้าโฮกโหเจ้าโฮกนี่หลายตัวมากเลยนะคะเนี่ยอย่างนี้
ใช่ครับตอนนี้ก็แอบทับครับเพราะควายตัวเมียสมบูรณ์เป็นสัตว์ไวครับแล้วก็ปล่อยฝูงไว้เจ้าโฮก
นี่ ปล่อยธรรมชาติด้วย
ปล่อยใช่ครับปล่อยธรรมชาติไว้ครับตอนนี้จะเป็นพี่ พ่อเดียวกันกับเจ้าทุ่งทองครับ
แม่ขวัญตัวนี้ก็คือได้ท้องกับเจ้าโคก
ใช่ครับ
โอ้5 เดือนแล้วซาวแล้ว
สาวแล้ว
ปกติซาวเห็นเพศนี่ต้องประมาณกี่เดือนถึงเห็นเพศเลยอะคะ
2 เดือนถึง3 เดือนครับ
เห็นเพศเลยนะ
ใช่ครับ
บ้าทันสมัยมากเลยนะคะเดี๋ยวนี้การ
ทันสมัยแล้วครับเดี๋ยวนี้
ทางการแพทย์ทางด้านปศุสัตว์นี่เครื่องมือแพทย์พวกนี้นี่โหทันสมัยสามารถซาวเหมือนคนได้เลยอะว่าเพศหญิงหรือตัวผู้ตัวเมียอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โหได้ตัวเมียด้วยนะคะ
ในตัวเมียครับ
โหโหโหลุ้นลุ้นลุ้นใหญ่ทั้งคู่ช่วงไหล่ของเขานะความหนาของเขาช่วงไหล่เขา
ใช่ครับช่วงตัวนี้ช่วงหน้าจะออกคล้ายๆตัวผู้ใช่ครับ
ตัวผู้ใช่เพราะว่าลุงเพชรเขาน่าจะประมาณนี้เขาจะไปอย่างเงี้ยค่ะที่สำคัญคือเราเน้นโครงสร้างของเขาเพื่อที่เราจะมาพัฒนา
ครับ ครับ โครงสร้าง
ไปอีก step หนึ่ง
ไปอีก step หนึ่งครับ
คุณแม่ชอบช่วงไหล่เขามากเลยนะคะนี่ไหล่เขาแบบหนามากเลยอะ
ไหลหนาครับตัวนี้
<coughs> จับได้ไหมเนี่ย
ได้ครับตัวนี้จับได้ครับ
จับได้
ครับผม
อันนี้เขาค่อนข้างที่จะซนหน่อยนะคะไปโดนขูดสีมาอันนี้หูความหนามากเลยนะคะนี่หลังเหลืองนี่
ใช่ครับ
เนียนกิ๊บหลังนี่นะคะกระดกขึ้นแสดงว่าเขาจะสามารถเจริญเติบโตได้อีก
ได้อีกครับตัวนี้ฟันเขายังไม่หักเลยครับ
เพราะว่านี่ช่วงหลัง ฟันยังไม่หักด้วยแต่มีน้องแล้วนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โหดูช่วงตรงนี้เนี่ยคุณแม่ชอบช่วงตรงนี้เขามากเลยหนาตึบเลยอะหนาแบบ
ใช่ครับ ช่วงหน้าอกเขาจะใหญ่ครับ
ใหญ่มากใหญ่จริงๆพี่มองว่าทางด้านสายพันธุ์พันธุกรรมเขามาตัวใหญ่ด้วยเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ก็เลยให้เห็นความชัดเจนความแตกต่างกันแบบ
ใช่ความชัดเจนทางพันธุกรรมเขาด้วยครับ
คือดูหน้าอกของเขานี่นะคะใหญ่มากเลยอ่ะเป็นควายอุทัยธานีนะนี่ใหญ่ใหญ่ใหญ่โหตอนนี้ก็น่าจะประมาณ แม่160อันนี้น่าจะ140 กว่า
ครับประมาณ140หน่อยนิดๆครับตัวนี้ครับ
ใช่ 140กว่าโหแต่ท้องแล้วว่าไวมากไวไฟมากเลยนะเราอะขวัญ
<laughs>
2 ปี 6 เดือนติดไปแล้ว5 เดือนอยู่ในท้องลูกเจ้าโคกด้วยนะคะ
ครับ
นี่ดูช่วงเท้าดูเล็บเท้าของเขาดูถุงเท้าเขาดูอุ้งมะพร้าวของเขายังหย่อนยานนะว่างมากเลยอะค่ะ
ครับ
อย่างนี้เราเล่นกับเขาบ่อยๆไหมคะเนี่ยขวัญตัวเนี้ย
ก็เล่นบ่อยครับตอนนี้เขาจะเชื่องครับแต่ ตอนนี้เขาจะปล่อยฝูงแล้วครับทำเป็นแม่พันธุ์ไปแล้ว
ตัวนี้เป็นถือว่าเป็นแม่พันธุ์ประจำหลัก
ใช่ครับ
ของฟาร์มเราอีกหนึ่งตัว
ใช่ครับผม
อยากเกาะขาเธอไว้นานๆมากเลย ใหญ่มากขวัญ นี่ตาแต้มแก้มจ้ำเหมือนกันนะคะเนี่ยเขาไปทาง พ่อเขา
พ่อครับ
นิ่งเชื่องนิ่งมากผิวพรรณแบบเรามีเทคนิคในการดูแลผิวพรรณเขายังไงคะเนี่ยแบบผิวเนียนมากเลยอะสีผิวของเขานี่คือผิวเขาค่อนข้างดีคือเราปล่อยให้เขานอนตามปักตามโคลนของเขาตามธรรมชาติของเขาอย่างเงี้ยละ
ใช่ ตามธรรมชาติครับ
ดูสังเกตได้ผิวเขาเนียนเลยนะคะเนี่ย
เพราะว่าน้ำถ้า
นิ่ม
เย็นก็จะปล่อยเขาไปเล่นน้ำคลองน้ำคลองก็จะเป็นน้ำไหลครับ
ควายอย่างเงี้ย การเจริญเติบโตอย่างเงี้ยสายพันธุ์แบบเนี้ยแดงมองว่าการตลาดอย่างเงี้ยความมีต้องการเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงไหมคะ
ความต้องการสูงครับแต่ของมีน้อยควายส่วนใหญ่คนที่ซื้อคนที่มีควายจะไม่ค่อยขายครับ ความต้องการมีครับความต้องการทางตลาดแต่ว่าอยู่ที่เจ้าของครับส่วนใหญ่เจ้าของจะไม่ขายครับ
เพราะว่าน้อย
ใช่ครับแล้วก็เลี้ยงแล้วก็ผูกพันแล้วก็เชื่องด้วยครับควายเลี้ยงง่ายด้วยครับ
มีน้อยที่จะเป็นเพศเมีย แต่เลี้ยงง่ายจริงๆนะคะตัวนี้คือเชื่องมากเลยอะค่ะดูหูตัวลำตัวเขากลมมากเลยอะ
ใช่ ครับตัวนี้ตัวลำตัวลึก
กลัวกลมมากเลยนี่นะคะดูตาแต้มแก้มจ้ำดูนี่คาดนี่นะคะชัดเจนมากเลยอะโห ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแม่พันธุ์ที่สามารถพัฒนาปรับโครงสร้างได้
ใช่
ดีอีกหนึ่งตัวนะคะสำหรับ
ใช่อีกหนึ่งตัวครับ
แม่ขวัญตัวนี้
ครับผม
ยิ่งได้สายพันธุ์ดีๆมาบวกกับสายพันธุ์ที่ดีอยู่แล้วก็สามารถความเจริญความก้าวหน้าก็สามารถพัฒนาไปได้อีกหนึ่ง
ใช่ครับ
step เลยนะคะความใหญ่หูดูบั้นท้ายของเขา เบอร์หึ่มเลยอ่ะเข้าไม่ได้ไม่ยอมให้จับนะคะคือใหญ่มากบั้นท้ายเขาใหญ่มากเลยอะค่ะรังนมก็ใหญ่นะคะนี่
รังนมเขาสวยครับตัวนี้
รังนมสวยด้วยเห็นแวบๆบั้นท้ายเขาสวยมากเลยอะค่ะดูช่วงนี้ช่วงหัวไหล่ของเขานี่จะสไตล์เดียวกันหมดเลยเนาะ
ครับ ใช่ครับ
สไตล์เดียวกับ ทางเพศผู้เหมือนกันเนาะทางพ่อของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ทางพ่อครับ
ชื่อใบเงิน
ใช่ครับน้องใบเงิน
อันนี้ก็มาทางคอกฝั่งทางบ้านลุงติ๊กเหมือนกันทางฝั่งกำนันโป๊อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ
ตัวน้ี้ได้มาจากบ้านพี่สาวลุงกำนันครับ
อ๋อบ้านพี่สาวลุงกำนัน
ใช่ครับ
ได้มาจากแม่ไหนกับแม่ไหนคะเนี่ยเพราะว่ามีหลายแม่มากเลย
นี่ แม่หมูครับ
แม่หมู
ใช่ครับ
แม่หมูกับพ่อ
พ่อเจ้ากวางครับ
ก็คือเป็นลูกของ
ลูกพ่อเป็นลูกของเจ้าทองตีนโตครับ
โอ้โหก็อยู่เครือนี้กันบท
ใช่ครับ
ที่ฟาร์มนี้จะอยู่ในโซนทางบ้านของลุงกำนันเป็นส่วนใหญ่กับบ้านลุงติ๊กเป็นส่วนใหญ่
ใช่ครับ เป็นส่วนใหญ่ ครับ